สวัสดีครับผมอู่ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3นะครับวันนี้จะมาแนะนำโปรโมชั่นยางใหม่ลดราคานะครับ เดี๋ยวพามาดูตัวแรกกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น Bridgestone 255 60 R18 นะครับ255 60 R18 ตัวนี้เป็นเบอร์เดียวกับพวกMU-X แล้วก็ D-Max 1.9 ตัวแรกๆนะครับ แล้วก็จะเป็นนิสสันนะครับเทอร่านาวาร่าที่เป็นขอบ 18 แล้วก็จะเป็นกระบะ MG นะครับ ตัวนี้เป็นยางปี 24 นะครับ ยางปี 24 ลดราคา นะครับยางปี 24 ลดราคาตัวนี้ 4 เส้นอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับ 14,000 บาท Dueler HT 684 255 60 18 ครับตัวนี้ราคาคุ้มมากๆนะครับ ยางปี 24 ลดเหลือแค่ 14,000 บาทครับพร้อมใส่ถ่วงให้เรียบร้อยนะครับ ตัวต่อไป 255 65 17 นะครับ 255 65 17 ตัวนี้ยางปี 23 นะครับยางปี 23 จะเป็นเบอร์เดียวกับพวกIsuzu D-Max นะครับ แล้วก็จะเป็นนิสสัน นะครับก็จะใช้เบอร์นี้นะครับที่เป็นขอบ 17 แต่ว่าใส่กับพวก Vigo Revo ก็ได้นะครับ ตัวนี้ 4 เส้นอยู่ที่ 15,000 บาทครับ 15,000 บาท พร้อมใส่ให้เรียบร้อย 255 65 R17 นะครับ ตัวนี้มีไม่เยอะนะครับสองไซส์นี้นะครับ ราคาเด็ดๆเลยนะครับ ตัวต่อไปโอตานิ265 65 R17 นะครับ265 65 R17 ตัวนี้เป็นยางใหม่ปี 25 นะครับยางใหม่ปี 25 โอตานิลายซิ่งซิ่งนะครับ ลายสวยๆ ตัวนี้ 4 เส้นอยู่ที่ 12,600 บาทนะครับ 12,600 บาท พร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวต่อไป Dunlop 265 65 R17 ครับ265 65 R17 ตัวนี้ขายดีนะครับ ตัวนี้ยางใช้ดีนะครับ ทนมากๆเลยนะครับ Dunlop ตัวนี้ยางปลายปี 24 นะครับ ยางปลายปี 24 ใส่รถกระบะตัวสูงขอบ 17 ได้ทุกรุ่นนะครับไททันฟอร์ดรีโววีโก้นะครับ D-Max ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ 4 เส้นอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับ 14,000 บาทนะครับ เป็นยางปลายปี 24 ตัวต่อไป Bridgestone นะครับ Bridgestone 265 65 R17 นะครับ265 65 R17 ตัวนี้เป็นรุ่น AT 001นะครับ AT 001นะครับ ตัวนี้เสียงไม่ดังนะครับ เสียงไม่ดังมีโปรโมชั่นราคาดีๆเลยนะครับ ตัวนี้ 4 เส้น 15,000 บาทนะครับ 4 เส้น 15,000 บาท พร้อมใส่ให้เรียบร้อยครับ Bridgestone ยางใหม่ปี 25 นะครับ ยางใหม่ปี 25 4 เส้น 15,000 บาท 265 65 R17 นะครับ ใช้ดีใช้ทนมากๆนะครับ Bridgestone นะครับ ตัวต่อไป 265 65 R17 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น AT 002ครับ AT 002 ตัวนี้ ยางปี 25 นะครับ ยางปี 25 ยางใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นลายดอก AT 002จะเป็นตัวหนังสือขาวนะครับ ตัวนี้ 4 เส้นมีโปรโมชั่นอยู่ครับ 4 เส้น 17,500 บาทนะครับ 17,500 บาท พร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวต่อไป Continental 265 65 R17 นะครับ265 65 R17 ตัวนี้ยังใหม่ปี 24 นะครับ ยังใหม่ปี 24 นะครับ265 65 R17 ตัวนี้ลายสวยนะครับ ลายสวยนุ่มเงียบเกาะถนนดีนะครับ Continental 4 เส้น เป็นยางใหม่ปี 25 นะครับ 4 เส้นอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับ 14,000 บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วตัวต่อไปตัวนี้255 70 16นะครับ255 70 16ตัวนี้ใส่รถกระบะตัวสูงขอบ16ได้ทุกรุ่นเลยนะครับตัวนี้เป็นยางปี24นะครับ Dunlop มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ยางปี24 4เส้น 9,900 นะครับ 9,900 ใส่กับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ตรงของพวกนาวาร่าหรือว่า Ford Ranger นะครับที่เป็นขอบ16นะครับใส่กับ D-Max แล้วก็ Vigo ได้นะครับ D-Max Vigo Titan ใส่ได้หมดเลยนะครับตัวนี้4เส้น 9,900 นะครับราคาถูกมากๆเลยครับ Dunlop นะครับ ลดราคาลงมาเยอะนะครับ ตัวต่อไป245 70 16 Dunlop AT5 นะครับ245 70 16นะครับตัวนี้จะเป็นตัวหนังสือขาวนะครับเป็น AT5 ตัวนี้4เส้น เป็นยางใหม่ปี25 4เส้น 12,600 บาทนะครับ ตัวต่อไป255 70 16นะครับ255 70 16ตัวนี้เป็นยาง ใส่รถกระบะตัวสูงขอบ16นะครับจะเป็นเบอร์ตรงของนาวาร่าครับแต่ว่าใส่ได้ทุกรุ่นเลยนะครับตัวนี้จะมี2ราคาครับจะมีปี23นะครับปี23อยู่ที่ 10,500 บาทนะครับ 10,500 บาทส่วนปี24จะอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ 12,000 บาทนะครับจะมี2ราคาให้เลือกนะครับก็มาเลือกดูเลือกชมที่ร้านได้นะครับชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นได้เลยนะครับตัวต่อไป265 70 16นะครับ Dueler HT 684นะครับ ตัวนี้ยางปลายปี23นะครับยางปลายปี23นะครับตัวนี้ก็ลดราคาลงมาเยอะมากๆนะครับ4เส้นอยู่ที่ 12,000 บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ265 70 16ใส่รถกระบะตัวสูงขอบ16ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ4เส้น 12,000 บาทนะครับยางปี23นะครับปลายปี23ตัวต่อไป Dunlop AT5 265 70 16นะครับตัวนี้เป็นยางใหม่ ปี25นะครับจะเป็นตัวหนังสือขาวนะครับยางใหม่เขาจะเคลือบสีฟ้ามานะครับเดี๋ยวล้างน้ำแล้วจะเป็นสีขาวตัวนี้ยางปี25ลดเหลืออยู่ที่ 12,800 บาทนะครับพร้อมใส่ให้เรียบร้อย Continental 265 70 16นะครับ Continental 265 70 16ตัวนี้ก็น่าใช้นะครับใช้ดีนะครับ Continental ราคาไม่แพงด้วยตัวนี้ยางปลายปี24อยู่ที่ 11,500 บาทนะครับ 11,500 บาทนะครับ โยโกฮาม่า265 60 18นะครับตัวนี้ยางปี24นะครับยางปี24อยู่ที่ 16,500 บาทนะครับ 16,500 บาท Bridgestone 265 60 18 AT 002นะครับ AT 002ตัวนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ4เส้นอยู่ที่ 21,500 บาทนะครับ 21,500 บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับเป็นยางใหม่ปี25นะครับ Bridgestone AT 002 002 265 60 R18 นะครับ ตัวต่อไป Maxxis AT 700นะครับ265 60 18ตัวนี้จะเป็นตัวหนังสือขาวนะครับเป็นตัวหนังสือขาวเป็นลายดอก All Terrain AT 700ครับตัวนี้ก็ใช้ทนนะครับ Maxxis ตัวนี้4เส้นอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับ 14,000 บาท Bridgestone Dueler HT 684นะครับ ตัวนี้ 265 60 18 ตัวนี้ยางใหม่ปี 25 นะครับ มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ 4 เส้นอยู่ที่ 21,000 บาทนะครับ 21,000 บาท 265 60 18 ปี 25 4 เส้น 21,000 บาท พร้อมใส่ให้เรียบร้อย Lenso Phoenix สำหรับสายซิ่งนะครับ ตัวนี้ ลายสวยนะครับ Lenso Phoenix ตัวนี้ Made in Thailand นะครับยาง Lenso ตัวนี้มีราคาเด็ดๆอยู่ครับ 4 เส้น 13,200 บาทนะครับ 13,200 บาท พร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ Lenso Phoenix นะครับวัยรุ่นชอบนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีล้อถอดป้ายแดงนะครับMU-X RS นะครับ นี่สวยๆแบบนี้ครับ อันนี้ จะมีติดยาง Bridgestone นะครับ อยู่ 35,000นะครับ ยาง Dunlop อยู่ 32,000นะครับ สนใจตัวไหนก็ เลือกเข้ามาเลือกได้เลยนะครับ ตัวนี้Ford Sport นะครับ ขอบ 18 นะครับ Ford Ranger Sport นะครับ ตัวนี้ยางปี 25 นะครับ ใหม่ๆ สวยๆ เป๊ะๆ แบบนี้ครับ ยางปี 25 นี่ ปี 25 สัปดาห์ 10 ปี 25 นะครับ ติดยางกู๊ดเยียร์นะครับ ตัวนี้ขอบ 18 นะครับ ใหม่ๆ สวยๆ ถอดจากที่โชว์รูมตัวนี้ล้อพร้อมยางอยู่ที่ 18,500 บาทนะครับ 18,500 บาท พร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ สามารถนำล้อเก่ามา turn เป็นส่วนลดได้นะครับ ตัวต่อไปตัวนี้เป็นเอเวอเรสต์นะครับเอเวอเรสต์ ตัวนี้จะอยู่ที่ 18,500 บาทนะครับ ยางใหม่พร้อมยางป้ายแดงปี 25 นะครับ ตัวนี้เป็นปี 25 นี่นะครับ ปี 25 สัปดาห์ 02 ปี 25 นะครับ ตัวนี้เป็นเอเวอเรสต์นะครับ ขอบ 18 เหมือนกันนะครับ ราคาเท่ากัน 18,500 บาทนะครับ สามารถนำล้อเก่ามา turn เป็นส่วนลดได้นะครับ ตัวต่อไปนี่ใครชอบหล่อๆเต็มๆนี้ต้องตัวนี้นะครับ เอเวอเรสต์ V6 นะครับ ขอบ 21 นะครับ ขอบ 21 ตัวนี้ยางกู๊ดเยียร์ 275 45 R21 นะครับ ตัวนี้ยางปี 25 นะครับ ยางปี 25 สภาพเป๊ะๆนะครับ สวยๆ ถอดจากที่โชว์รูมนะครับ ใหม่กริบ ตัวนี้ล้อพร้อมยางอยู่ที่ 28,500 บาทครับ 28,500 บาท พร้อมใส่ถ่วงให้เรียบร้อยนะครับ สามารถนำล้อเก่ามา turn เป็นส่วนลดได้นะครับ ใส่กับเอเวอเรสต์ก็ได้นะครับ ใส่กับฟอร์ดกระบะเรนเจอร์ก็ได้นะครับ ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็น Ford Ranger XLT นะครับ ตัวนี้จะเป็นขอบ 17 นะครับ ขอบ 17 ตัวนี้ก็สวยนะครับ ติดยาง Bridgestone 255 70 17 นะครับ 255 70 17 ปี 25 นะครับ นี่นะครับ ปี 25 ตัวนี้ล้อพร้อมยางอยู่ที่ 18,500 บาทเหมือนกันนะครับ 18,500 บาท สภาพใหม่ๆ เป๊ะๆนะครับ ถอดรถจากรถใหม่ที่โชว์รูมครับ ตัวนี้ 18,500 บาทครับ ใส่กับ กระบะ Ford Ranger ได้เลยนะครับ ตัวเก่าก็ใส่ได้นะครับ ตัวเก่าตั้งแต่ T6 ขึ้นมาใส่ได้หมดเลยนะครับ ปาเจโร่นะครับปาเจโร่ทั้งสองสีนะครับ ตัวนี้โทรมาสอบถามนะครับ มีราคาพิเศษให้นะครับ มีหลายชุดเลยครับปาเจโร่ ไททัน ปี23นะครับ ตัวนี้ถอดป้ายแดงนะครับ ใหม่ๆ สวยๆ เป๊ะๆ แบบนี้นะครับไททันแต่ว่า เป็นยางปี23นะครับ เนื้อยังนิ่มๆอยู่นะครับ ยางตัวนี้ล้อพร้อมยางอยู่ที่20,000 บาทครับ20,000 บาทล้อเก่าสามารถนำมา turn เป็นส่วนลดได้นะครับ ตัวต่อไปรีโวครับรีโวพร้อมยาง Bridgestone ปี25ตัวนี้ ถอดจากรถใหม่ป้ายแดงที่โชว์รูมนะครับ ตัวนี้ล้อพร้อมยางอยู่ที่ 25,500 บาทครับ 25,500 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นยางป้ายแดงนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ผมสนใจล้อยางตัวไหนก็โทรมาสอบถามได้นะครับ 0846923892 นะครับ ร้านไจแอ้นท์ออโต้แม็กลำลูกกาคลอง3นะครับ สายซิ่งก็มีนะครับ นี่ 255 50 18 255 55 18 265 60 18 265 40 18 นะครับยางสำหรับ วัยรุ่นสายซิ่งนะครับ มีให้เลือกหลายตัวนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ 0846923892 นะครับ ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3นะครับผม สนใจตัวไหนก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ